ไม่ค่อยเห็นภาพลักษณ์แบบนี้ของป๊อปไฮโซนะคะเครื่องสำอางไม่มีเลยบนใบหน้าวันนี้จะมาบอกวิธีว่าการใช้สบู่ป๊อปไฮโซ Soap นั้นเนี่ยใช้ยังไงแล้วก็มีประโยชน์มากมายยังไงอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าใช้สบู่เนี่ยนะคะของคุณป๊อปเนี่ยจะทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นเงาใสเป็นออร่าแบบนี้แล้วก็ลดปัญหาจุดด่างดำที่สำคัญก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับกระฝ้าและก็รอยสิวด้วยนะคะใช้ได้ทั้งใบหน้าใช้ได้ทั้งผิวตัวด้วยวันนี้เราจะมาสาธิตกันนะคะโดยมีตัวแปรก็คือเจ้าใยอาบน้ำสีทองซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ที่ป๊อปและก็คุณกีตาร์นะคะสั่งเข้าจากต่างประเทศนะคะสบู่เนี่ยเวลาโดนน้ำนะคะต้องพูดว่ามันก็จะมีฟองค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วโดยที่ยังไม่ต้องใช้ตัวช่วยอย่างใยอาบน้ำเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวก้อนสบู่เนี่ยก็จะไม่ลดลงเลยทีนี้เราลองใช้ใยอาบน้ำดูบ้างนะคะใยอาบน้ำก็อาจจะโดนน้ำเล็กน้อยนะคะแล้วก็ถูที่หน้าสบู่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นปุ๊บพักสบู่ไว้เรามาดูกันสิคะว่าดูสิดูใยอาบน้ำทำให้เกิดฟองมากมายขนาดนี้นะคะแล้วก็ด้วยคุณภาพของเส้นใยนะคะที่ออกแบบมาให้มีความละเอียดอ่อนสามารถใช้ใยอาบน้ำอันเนี้ยกับผิวได้ด้วยแต่ตอนนี้สิ่งที่ Amazing มากๆเลยโดยที่ป๊อปไม่มีสบู่ในมือเลยนั่นก็คือเจ้าใยอาบน้ำทำให้เกิดฟองสบู่เป็นวิปครีมแบบนี้ค่ะการใช้นะคะคุณก็ใช้ เห็นไหมคะ ฟอกไปที่ส่วนต่างๆของใบหน้านี่ฟอกได้หมดเลยอะค่ะนี่และที่สำคัญนะคะต้องบอกว่า สบู่ก้อนนี้เวลาเข้าตาก็ไม่แสบด้วยอาจจะทิ้งช่วงไว้เล็กน้อยเน้นนะคะส่วนไหนเช่นเรามีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างเราก็เน้นที่บริเวณแก้มนะคะริ้วรอยฝ้าต่างๆจริงๆแล้วแหมอยากจะแก้ผ้าเลยต้องบอกว่าเราสามารถจะใช้ได้ทั้งตัวเลยเห็นไหมคะดูฟองสิ นี่ นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวจะละเลงทั้งใบหน้าแล้ว นี่ ดูฟองสิคะ เอาละค่ะตอนนี้เห็นไหมคะอย่างที่ป๊อปบอกว่าตัวสบู่เนี่ย เข้าตาก็ไม่แสบด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะล้างฟองออกแล้ว นะคะต้องขออนุญาตนะคะเป็นเรียวเลยนะคะไม่ค่อยเห็นหน้าตาแบบนี้เท่าไหร่นะคะล้างฟองออก ล้างออกง่ายด้วยค่ะด้วยความเป็นกลีเซอรีนนะคะมันก็จะไปดึงเอาสิ่งสกปรกเนี่ยออกมาจากใต้ผิวแล้วก็ไม่ทิ้ง คราบของความเป็นเคมีไว้ล้างออกค่อนข้างจะง่ายนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวดูนะหลังจากล้างออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้ยตายละหน้าเนี่ยพองเลย เนี่ยล้างออกด้วยน้ำ เห็นไหมคะ ต้องบอกว่าหน้าพองมาก อุ้ยดูสิคะ นี่ล้างให้เห็นชัดๆนะแล้วเอากล้องเข้าไปดูเห็นชัดๆของหน้าป๊อปไฮโซเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเกลี้ยงเกลาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสามารถใช้ยายอาบน้ำตัวนี้นะคะคลึงเบาๆตอนที่มันมีฟองอะนะคะคลึงเบาๆไปที่ผิวหน้าได้นะคะหรือไม่ก็คลึงไปที่ผิวตัวได้ทั้งหมดเลยเพราะเราทำออกมามีความละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นมิตรกับผิวด้วยเมื่อกี้นี้เราใช้ยายอาบน้ำกับหน้าก็ต้องล้างน้ำอีกสักรอบนึง นี่ อันนี้ห้องน้ำบ้านคุณป๊อปนะ อาจจะเห็นกันแบบเรียวนิดนึงเห็นไหม ยิ่งล้างยิ่งขาวยิ่งล้างยิ่งผ่องอ่ะ อ่ะดูเอาแล้วกันว่าหน้าคนในวัย50ทำได้อย่างนี้หรือเปล่านะคะสบู่ ป๊อป ไฮโซ Soap ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวจริงๆแล้วหน้าคุณจะ นิ่มติดสปริงดูขาวใสแข็งแรงสุขภาพดี